สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านมีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับผมนี่ครับด้านหลัง เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ เครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนั่งขับนะครับ รุ่นนี้เป็นแปดแถวนะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับของทางร้านนะครับ แปดแถวสี่ถังนะครับแปดแถวสี่ถังนะครับผม อ่านี่นะครับ เป็นจานลูกปืนใบขี้เมานะครับ จานลูกปืนใบขี้เมานะครับ บาเรามาวัดเบื้องหลังความสูงทราบกันปะ นะครับ รุ่นนี้หน้ากว้างหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนได้นะครับ ความสูงบัดเออซ้ำกันปะ อ่าห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนนะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ความสูงนะครับ ห้าสิบเซนจากพื้นนะครับ ดูหลายๆมุมครับ รุ่นนี้จะด้านหลังจะเป็นสองกงจักรนะครับผมสองกงจักรด้านหลังนะครับ เอาไว้ค้ำยันสมดุลเครื่องนะครับ ไม่ให้มันเซไปซ้ายไปขวานะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ด้านหลัง ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ข้าวห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ ห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นจานจานแบบแบบ ลงแบบเป็นหลุมเป็นกอนะครับ แบบห่างนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ ส่วนตัวนี้จะลงถี่กว่าเดิมนะครับ ลงถี่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้จานตัวนี้ที่แถมให้นะครับ นะครับ จานที่แถมให้มันจะมีเอาใส่ไว้ตามลังนะครับ ถังข้าวใส่ได้ประมาณถังละสิบห้ากิโลขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ นะครับ ทางร้านแถมสลักให้ด้วยสามตัวนะครับ แถมสลักให้ด้วยสามตัว นะครับ เครื่องนี้ก็จัดส่งได้นะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ราคานี่อยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ จัดส่งได้ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับ ทั่วไทยนะครับผม นะครับ ราคานี้ก็ยังไม่รวมส่งนะครับผม สินค้ามีเยอะนะครับ เต็มเต็มโกดังด้านหลังนะครับ นี่ครับโกดังด้านในมันมืดๆหน่อยนะครับ ก็เลยเอาออกมาหนึ่งเครื่องนะครับมารีวิวรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ โทรสั่งจองเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะครับ นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางหรือว่า จะให้ไปส่งเองถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ